น้องจะกินเหรอคะ
เธอช่างน่ารัก
อืม
ตอนที่เธอยิ้ม เธอทำให้ใจฉันละลายเลยโปรดเธอที่รัก
มันคืออะไรคะ เจลลี่ว่านหลัดเหรอลูกอืมคำแปลก็คือเจลลี่ต้านหวัด
ใครเธอช่างน่ารักเธอช่างดูสวย
ค่ะ อร่อยไหมจ๊ะ
ใครไม่สนใจ
อร่อยมากค่ะ อันนี้คือตัว tester นะ เดี๋ยวตัวจริงเดือนหน้านะคะ
มันกินให้ให้ดูทุกคน
ครั้งแรกที่คุยกัน บางทีคงเป็นในแชทมั้งฉันถามว่าเธอนอนเช้า
ขอดูเนื้อเจลลี่หน่อยได้ไหมคะ เป็นยังไง
ไม่ได้นอนขอโทษที่กวนนะ แต่มันอดใจไม่ไหวละ ฉันเองคงต้องนอนจุด
ขอบคุณนะคะ
ฉันยังไม่ได้คุยกับเธอ และวันที่เจอ
หนูขอบคุณพี่ๆก่อนลูก
ไม่รู้จักตอนนั้น
ขอบคุณพี่ๆนะคะ
แต่พอฉันเขินฉันเองก็ทำตัวไม่ถูก ตัวเธออย่าโกรธนะ ฉันต้องขอโทษ
ที่อุดหนุนหนูค่ะ
ได้โปรดฟังฉันจากนี้ฉันมีบางอย่างที่กำลังจะบอกเธอ
ขอบคุณที่สนับสนุนค่าแพมเพิร์สหนูนะคะ
กับฉันจะได้ไหมถ้า
โอ้ยน่าเที่ยว
ลืม คือถ้ามันพูดได้นี่มันเทพมาก